พี่หลิวตอนเกษียณเนี่ยควรเตรียมเงินเรื่องอะไรไว้บ้างครับ
เคยเห็นเขาคำนวณเงินเกษียณกันนะคะ แล้วก็มีตัวเลขออกมาว่าตอนเกษียณต้องมีเงินหลักล้านหลัก10ล้านนะคะ คราวนี้บางท่านรู้สึกว่าไม่อินค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันไกลตัว ทีนี้ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องของการคำนวณเงินเกษียณของตัวเองเนี่ย พี่หลิวอยากให้ทุกท่านนะคะ ลองทำขั้นตอนสำรวจตัวเองก่อน ลองคิดถึงตัวเองในวันหยุดยาวค่ะ ว่าวันหยุดยาวเนี่ยปกติแล้วเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในวันหยุดของเราอะหมดไปกับเรื่องอะไรบ้าง ที่อยากให้นึกถึงวันหยุดก็เพราะว่าเกษียณก็เหมือนทุกวันเป็นวันหยุดค่ะ รูปแบบไลฟ์สไตล์การทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงาน 9 to 5 นะคะ เราก็จะไม่ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นอีกแล้ว เราจะมีทางเลือกในการใช้ชีวิตได้หลายรูปแบบ เพียงแต่ว่าในแต่ละวันแบบนั้นนะเราต้องมีค่าใช้จ่ายวันละเท่าไหร่ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องกินเพียงอย่างเดียวนะคะ วันนี้พี่หลิว checklist ค่าใช้จ่ายวัยเกษียณมาให้ดูด้วยค่ะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง โดยขออนุญาตแบ่งเป็น 3 หมวดนะคะ หมวดแรกก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ เช่นเรื่องของค่าอาหาร ค่าเสื้อผ้านะคะ ค่าเดินทาง ค่าสาธารณูปโภคนะคะ น้ำไฟโทรศัพท์ หมวดนี้ทุกคนต้องเจอแน่ๆ หมวดที่ 2 ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะ ค่าใช้จ่ายในการป้องกันหรือบำบัดเกี่ยวกับภาวะโรคต่างๆ หมวดนี้หลีกเลี่ยงยากนะคะ แล้วก็คาดการค่าใช้จ่ายที่แท้จริงได้ยากมากๆ หมวดที่ 3 ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ เช่นพวกค่าท่องเที่ยวนะคะ เรื่องของงานอดิเรก ค่าใช้จ่ายตามเทศกาลต่างๆนะคะ หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในการดูแลบุคคลอื่นด้วย หมวดนี้เป็นค่าใช้จ่ายทางสังคมค่ะ ซึ่งจำเป็นมากหรือน้อยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แน่นอนว่าจำนวนเงินที่เรารวมได้ในวันนี้นะคะ พอไปถึงวันที่จะต้องใช้จริงมันจะไม่เป๊ะแน่ๆค่ะ และปัจจัยเรื่องเงินเฟ้อนะคะ มูลค่าที่เราเห็นกันในวันนี้ไม่มีทางที่มูลค่าจะน้อยลงกว่าเดิม มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เราได้เห็นตัวเลขที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงของเราแล้วนะคะ ที่เหลือต่อไปก็คือการคำนวณเงินเกษียณ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อใน part ต่อไปนะคะ